ผมต่อต้านการขายชาติขายแผ่นดินให้ต่างชาตินะครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อต้านการที่ชาวต่างชาติจะมาซื้อบ้านหรือห้องชุดในประเทศไทยตามกฎหมายไทยแบบปกติสุขนะครับ เมื่อวานนี้ผมในฐานะของประธาน เจ้าหน้าที่บริหารของมูลนิธิประเมินค่านายหน้าแห่งประเทศไทย ก็ยังจัดเสวนาวิชาการเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคในการที่จะช่วย ชาวต่างชาติมาซื้อบ้านและห้องชุดในประเทศไทย ว่าควรจะทำอย่างไรนะครับ คือการซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เช่นซื้อห้องชุด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนห้องชุดทั้งหมดในโครงการหนึ่งหนึ่ง อันนี้ชาวต่างชาติมีสิทธิ์ที่จะซื้อนะครับ หรือในกรณีที่ซื้อถูกต้องตามกฎหมายอื่นๆก็เช่นกันครับ แต่กรณีที่มาตั้งโนมินี ตั้งเป็นบริษัทจอมปลอมมาซื้ออย่างนี้เป็นการฉ้อฉลทำผิดกฎหมายนะครับ หรือการเสแสร้งมาเช่าที่เช่าบ้าน เก้าสิบเก้า ปี นะหรือ เก้าสิบ ปีนะทำสัญญาเช่ากันครั้งละ สามสิบ ปี สามหน ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายนะครับ ถือเป็นนิติกรรมอำพรางอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในกฎหมายไทยของเรานั้นให้เช่าได้แค่ สามสิบ ปี หรือเพื่อการพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมก็สามารถเช่าได้ ห้าสิบ ปีเท่านั้นนะครับ พอหมดอายุค่อยทำสัญญาเช่ากันใหม่ ถ้าทำทีเดียวพร้อมกัน สามสิบ ปีบวก สามสิบ ปีในเวลาเดียวกัน อย่างนี้ถือเป็นนิติกรรมอำพรางใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเขยฝรั่งหรือว่าคนที่มีคู่ครองเป็นคนไทยจะมาซื้อบ้านในประเทศไทยร่วมกับคู่ครองอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ต้องเข้าใจร่วมกันให้ถูกต้องนะครับ